เพื่อคุณเพื่อชีวิตที่มีระดับ The Star Richy
สวัสดีค่ะ สมาชิกหน้าตาดีค่ะ ทุกท่านนะคะ ก็หน้าตาดีด้วยแล้วก็เศรษฐีด้วยเนาะค่ะ
ค่ะ
ก็ขออนุญาตแนะนำตัวนะคะ อิศราภาศรีสุนาค่ะ ชื่อเล่นว่าเหมยค่ะ ก็ผู้แนะนำก็คือคุณไก่จันทราสัทธาปุลค่ะ ก็เป็นไปไม่ได้เนาะที่ว่าเราแบบ เข้ามาใน The Star Richy นี้ถ้าเราไม่ได้ชิมกาแฟของเราเนี้ย บอกเลยนะคะว่าเหมยเข้ามาใน
ค่ะ
The Star Richy เนี้ยเหมยประทับใจกาแฟมากๆเลยค่ะ
อืมค่ะ
ก็คือตั้งแต่ยังไม่ฉีกซองเลยค่ะ ก็คือเหมยได้เข้ามาใน
โอ้
งานของเปิดบริษัทของ The Star Richy เนาะแล้วคราวนี้เหมยได้นั่งรถไปกับอัพไก่แล้วคราวนี้อัพไก่เขาก็แบบว่าพี่เหมยคะ รบกวนชงกาแฟให้หน่อยค่ะเราก็งงว่าเอ๊ะ ให้ชงกาแฟเขาบอกว่าฉีกซองแล้วก็ใส่ขวดแล้วก็เช็คเลยค่ะแบบเนี้ยไอเราก็ทำให้ที่แบบเหมยประทับใจคืออะไรคะกลิ่นค่ะกลิ่นมาก่อนค่ะ
อืม ค่ะ
มันหอมมากเลยค่ะแล้วก็ พอเช็คให้คุณไก่ชิมเสร็จเนาะ ให้เสร็จแล้วก็ไปถึงบริษัทก็พอดีไปถึงก็หน้างานเขาก็แจกของ ให้กาแฟให้อะไรอย่างเงี้ยเราก็เอ๊ะมันเป็นกาแฟลดน้ำหนักเนี่ย เราจะแบบยังไงคือแบบพูดง่ายว่าเสียงในหัวยังมีอยู่ค่ะว่ามันเป็นกาแฟลดน้ำหนักอ่ะเพราะว่าตัวเองเป็นคนผอมอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ว่าเราจะทานได้ไงเนี่ยบอกเงี้ยเรากลัวผอมไปกว่านี้เพราะว่าทุกวันเนี้ยทางบ้านก็พูดอยู่แล้วนะว่าเฮ้ยเหมยทำไมผอมไปเงี้ยอยากให้ผอมมากกว่านี้นะเพราะเราอายุมากแล้วเงี้ยเราก็เอะใจอยู่แต่ก็คือกลิ่นกาแฟน่ะมันติดมือค่ะ มันติดมือมัน
ค่ะ
ทนไม่ไหวค่ะก็เลยต้องไปแบบชงชิมดูค่ะว่ากาแฟแบบอยากรู้ว่ารสชาติมันเป็นยังไงไปชิมดูโอ้โหแบบแก้วเดียวเท่านั้นแหละชิมดูค่ะแบบมันสุดยอดมากเลยค่ะจากนั้นมาก็คือแบบได้ทานกาแฟมาตลอดเลยก็เป็นเวลาก็ถ้าตีไปแล้วก็เกือบเดือนเนาะแล้วคราวนี้ผลลัพธ์ของเหมยได้มาคืออะไรรู้ไหมเหมยเป็นคนผอมจริงค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่เป็นคนมีพุงแล้วเหมยเป็นคนที่ไม่แบบ คือแบบ การที่เรามีพุงเนี่ยมันแบบทำให้เราเสียบุคลิกนะคะคือไม่กล้าเดินไปไหนอะไรใส่เสื้อแบบฟิตอะไรนี่คือจะไม่กล้าเลยนะคะ
อืมค่ะ
คุณออน ก็คือแบบ
ค่ะ
เลยอะแบบว่าขนาดแบบมันวันนั้นเนาะได้ไปล่องเรือกับบริษัทน่ะเหมยจะไม่กล้าใส่เสื้อตัวเล็กๆเลยจะใส่แบบเป็นกระโปรงเป็นอะไรไปอย่างนี้เพราะตอนนั้นก็ได้รู้สึกว่าจะทานได้ประมาณกล่องหนึ่งละก็
ค่ะ
พอหมดไป3 กล่องค่ะคุณออนรู้ไหมมันอะไรเกิดขึ้น
ค่ะ อะไรคะ
พุงเหมยหายหมดเลยค่ะมันยุบไปหมดเลยอ่ะ ไปแบบโอ้โห อะไรจะขนาดนั้นแค่กาแฟนะคะแบบมันสุดยอดมากเลยค่ะบอกเลยนะวันนี้อ่ะเหมยไป ประชุมที่โคราชอ่ะเหมยกล้าแบบกล้าเดินกล้าใส่เสื้อตัวฟิตฟิตเสื้อแบบ
ค่ะ ค่ะ
รัดรูปน่ะแบบทำให้เราดูดีมากทำให้เราแบบโอ้โหนี่เหรอคะ LF คือแบบทุกคนเขาทักเลยว่าโอ้โห
อืม
ทำไมแบบได้ขนาดนี้โดยเฉพาะอัพไก่ของเรานะคะบอกอุ้ยพี่เหมยทำไมพุงไม่มีแล้วอ่ะพี่เหมยไปทำอะไรมาเนี่ยบอกเงี้ยก็บอกว่าก็กาแฟนี่แหละค่ะบอกก็เลยอยากจะบอกทุกท่านนะคะว่า คือแบบ ไม่ต้องมาคิดอย่างเหมยนะคะว่าเอ้ยฉันผอมแล้วฉันไม่ต้องกินแล้วอะไรประมาณนั้นอ่ะคือแบบ
ค่ะ
ยังไงอ่ะ ก็อยากให้ทุกท่านได้ลองดูเนาะว่า
ค่ะ
กาแฟของเราน่ะมันสุดยอดมาก
อืมค่ะ
ที่สโลแกนของบริษัทเราที่ว่า ไม่ต้องอด ก็ลดได้ก็นี่แหละค่ะคุณออนก็อยากแชร์ประสบการณ์ให้
ค่ะ
พี่ๆที่อยู่ในห้องนี้ได้ฟังกันว่า กาแฟของเราน่ะไม่ใช่ว่าเป็นกาแฟที่แบบว่า ลดหุ่นได้อย่างเดียวนะคะคือมันลดไขมัน ในช่องท้องของเราด้วยก็อยากให้ทุกท่านได้ลองชิมดูนะคะก็ขอแบ่งปันประสบการณ์แค่นี้ค่ะคุณออนขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ